ค่ะมาพบกับ channel Z I Boom อีกแล้วนะคะ วันนี้กล้องอาจจะดำหน่อยนะคะ แล้วก็สปุน KUBBB นะคะ วันนี้โอ๊ยขอไปย้ายที่เป็นนึงนะคะว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะ ขอไปย้ายเป็นนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะมาแกะกันเลยค่ะ
มีลมหมกเปล่า ขอใส่ก่อน
ค่ะ แกะเลยค่ะ แกะเลย
เฮ้ยตรงนี้เป็นเล
นี่ค่ะเป็นกล่อง
เป็นขนมเลกินทุกวันแน่นอนเลย
น่าจะนะคะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นอีก
น่าจะ
โอ้ยโอเคค่ะ ตอนนี้แกะใกล้เกือบหมดแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะคะ แต่ว่า เสร็จก็ได้ยิน นี่ค่ะ พี่เอากรรไกรมาแปะ เดี๋ยวหาอะไรแหลมๆมาทิ่มนะคะ
อย่างก็ครับ
แก้วชาอยู่หน้าบ้านน่ะ
เจ้าชาชนะบ้าง
นี่ค่ะใช้จะแกะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
ยังมาเปลี่ยนให้เจ้า มาแล้วมาแล้ว ตัดเลย ตัดข้างบนก่อนนะคะ อันนี้ตันไกร
เป็นเละมันเหมือน อันนี้พี่แต่เด็ก
อันตรายนะ อันตรายจริงๆ
อันตรายนะ
เฮ้ย อย่าไปทำอย่างนั้น
อ๋อ
โอ๊ย my god
ว่าแล้ว
โอ้
ขนม
ขนมเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะมี อันนี้เก็บไม่ได้
อีด้านนี้
โอเคค่ะ ได้แล้ว มันคือไปดูขนมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
นี่ผมมองอันนี้ผมมองอันนี้
ชิ้นแรกก็มี ไดโนพาร์คค่ะ แจ็คค่ะ ปูไทยค่ะ ทวิสโตค่ะ คัมปัส
แคมปัส
แคมปัสแคมปัสค่ะ น่าจะมีปลาแค่นี้นะคะ
แคมปัสนั่นมันตัวในละคร
แล้วก็เลค่ะ เล
เลยโอ้ได้นี้
เดี๋ยวเราไปดูการ์ดของแคมปัส แคมปัส
เราย้ายไปอยู่ข้างในก่อน
แคมปัส ป้าเดี๋ยวเราไปย้ายกัน ลากเถอะ
พี่เอาเศษให้ดูหน่อย
สุภาพบุรุษมากค่ะ เดี๋ยวขอยกไป มามี
มันคืออะไรอย่างลูก
ขนมเจ้า มาดูได้ ไม่รู้เลย
ทำไมมาถ่ายคลิปมาคือแม่ดู
โอ้เดี๋ยว
มีนิดเดียวนึงเหรอ
เราค่อยดูแล้วกันนะคะ โอ๊ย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 
ปุ๋ย
ปุกปุยค่ะปุยมา
แม่ดูก่อน
มันมีประมาณนี้ค่ะ
เต็มเลยเหรอ
เต็มเล
เต็มเลยค่ะ
ย
เต็มเลย เรียบร้อยนะคะ ก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันอื่นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย